Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุก'น้อย ดั้มซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองสี่ปทุมค่ะ วันนี้ได้ทำงานวันแรกนะคะ เมื่อวานเถ้าแก่พา ย้ายรถทั้งวันเลยค่ะ เพลียมาก วันนี้ก็ออกมาทอยดินค่ะ จะทอยกองนี้แหละ ออกไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าต้องรอเครนยกตู้ออกทั้งหมดก่อน ถึงจะเทได้ รถหกล้อมุกก็จอดอยู่ที่บ้านนะคะ รอวิ่งงานหน้าแล้งค่ะ ช่วงนี้ก็ขึ้นมาขับรับจ้างเขาไปก่อน พอได้ถ่ายคลิปด้วยได้ทำงานด้วยนะคะ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำค่ะ ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว พัดไปพัดไป อย่าเพิ่งตกนะ เพิ่งวิ่งได้สามเที่ยวเองต้อง รอยกตู้ก่อนค่ะ กองนี้เสร็จ ก็จะเอาฝั่งนู้นนะคะ นู่นทอยไปตรงเสาไฟฟ้าต้นที่สอง แต่ทางค่อนข้างเละค่ะ อาจจะลื่นแหละ รอแมคโครทำทางดูว่าจะได้ไหม ที่จริงเขาให้แมคโครโยนแหละ แต่ว่ามันต้องโยนหลายรอบ มันไกล ถ้าทอยได้ก็ทอยค่ะ ทอยเถอะ อยากมีงานทำ <laughs> มันเป็น คล้ายๆลูกรังอะ ก็จะมีอีกงานนะคะ ก็คือขนเศษปูน แต่วิ่งค่อนข้างไกลค่ะ ล่องเลยแหละ ประมาณ สามสิบกว่าเที่ยวได้ รองานนี้เสร็จก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็ รับจ็อบนะคะ เป็นรายวัน เดี๋ยวเถ้าแก่จะเอาเข้างานเดือนนะคะ รอค่ะ ก็รับจ็อบรอ ใจมุกก็อยากเอารถหกล้อขึ้นมาวิ่งเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ค่ะ ต้องถอดอะไรแต่งออกหมดอ่ะ ก็เลยจอดไว้บ้านดีกว่า <laughs> ขับรถคนอื่นดีกว่า มาขนพวกเศษปูนมันก็พื้นบุบอีกแหละ มันหลายๆอย่างรถแต่งด้วย ไหนจะยากถอดอะไร ก็เลยขึ้นมาขับรับจ้างนะคะ รอดูเถ้าแก่ยกตู้ค่ะ ก็โกเบ นะคะ จะตักดินทอยให้เรา เถ้าแก่มีสามคันโกเบ มีฮิตาชิคันหนึ่งมีแคทคันหนึ่งแล้วก็ส่วนมากมีแต่เครนค่ะ รถค่อนข้างเยอะ แต่ว่าออกงานแบบ คนละที่ โอ้เครื่องบิน อ้าว หาย นู่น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 ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ทำไมบินบ่อยจัง ตั้งแต่มาเนี่ย ห้าหกลำแล้วมั้ง บินบ่อยเกิน อ่าฮะ โอ้ย เครื่องบินก็ บินอยู่เบิดมื้อ เดี๋ยวรอดูเขายกตู้ค่ะ เที่ยงนู่นแหละ มุกว่ามุกถึงจะได้วิ่งดินนะคะ ตู้ใบเดียวนี่ยังไม่ได้ขยับเลยค่ะ กว่าจะเสร็จ คงได้วิ่งแบบสายๆอะ ไม่เที่ยงก็บ่ายอะ กินข้าวเที่ยงเสร็จวิ่ง เออ พอดีแหละง่วง ไม่รู้กี่วันจะเสร็จนะตรงนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ ตู้ก็ยาวยาว ไม่ฝั่งนี้มันติด อืมเสร็จละ ฝนเริ่มรินแล้วค่ะ จะเป็นตาเสร็จไหมเนาะวันนี้นี่ฝนก็จะตก งานนอนอีกแล้วมั้ง อืมฝนมาแล้ว ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ฝนรินมาเมื่อกี้หยุดไปละ น่าจะไม่ตกหรอกมั้ง ตอนแรกมืดแต่ว่าลมพัดหนีหมดละ แต่บรรยากาศก็น่าตกอยู่นะ ตอนนี้ก็ กำลังจะยกตู้ที่สองค่ะ เขายกมาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ถม แล้วก็ยก ถมฝั่งนี้เสร็จก็ยกฝั่งนู้นมาไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเอาขึ้น ลานปูนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ กว่าจะได้ทำงาน ลำจนเหนื่อย ใส่ดินเยอะด้วยนะ แต่ละเที่ยวนี่ โอ้โห ก็งานทอยใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวแมคโครจะขึ้นมา ขุดดินตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าจะเอาตู้นั้นมาตั้งตรงนี้ ขับรถนี้ไม่ชินค่ะ มัน รอบมันเร็วอ่ะ เวลาออกตัว ก็สั่น ถ้าเป็นรถมุกมันรอบช้าเนาะ มันขับแบบ ไม่ค่อยเหมือนกันเนี่ย ยังไม่ชินค่ะ <laughs> เก็บไม้ออกทันไหมน่ะ เริ่มเห็นแววแล้ว <laughs> แวว ที่จะถมดินนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยู่ว่างๆ ยังไม่ได้ทำงานก็ ถ่ายคลิปให้ดู <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร เจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะทุกคน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ